สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายครับ ตอนเย็นครับได้เวลาให้ อาหารน้องหนูในฟาร์มนะครับผม เต็มที่ครับอาหารทำเองนะครับผม ลดต้นทุนนะครับ อันนี้ให้นาเขามาช่วยนะครับเขา ช่วยแต่เช้านะครับครับ ปกติแม่ให้เป็นคนให้อาหารนะครับวันนี้แม่ไม่อยู่ครับวันนี้ นะครับ แม่ไปขึ้นบ้านใหม่ ก็เลยให้ นาเขาช่วยให้อาหารด้วยนะครับ ทำความสะอาดด้วยวันนี้นะครับผม ให้ กินเต็มที่ครับหนูที่ฟาร์มนะครับผม พ่อแม่พันธุ์หนูเนื้อนะครับ เร่งขุนส่งลูกค้านะครับผม ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ แล้วก็ขุน รอส่งนะครับเพราะว่าลูกค้าเขากำลังเตรียมบ่ออยู่นะครับ เตรียมบ่ออยู่ครับหลายจังหวัดนะครับที่สั่งกันมานะครับผมนะ เมื่อเช้ามีทีมงานเครือข่ายจาก พะเยานะครับโทรมา พี่ครับ ลุงเขาเป็น ข้าราชการเกษียณนะครับ บอกว่าจะขอมาศึกษาดูงานที่ฟาร์มยินดีต้อนรับครับผม มาดูงานได้ฟรีนะครับ บอกว่ารวมตัวกันรวมกลุ่มกัน มีได้ประมาณ250บ่อนะครับ ที่พะเยานะครับก็เลยว่า เดี๋ยวอีกวันสองวัน จะโทรมาเราจะมาดูงานที่ฟาร์มนะครับ ว่าระบบการจัดการที่ฟาร์มระบบน้ำทำยังไงยังไงครับ ก็จะได้เอาไปทำที่ฟาร์มเขานะครับผมนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับที่มาศึกษาดูงานที่ฟาร์มนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อหนูจากผมผมก็บอกเหมือนกันหมดทุกคนนะครับ ที่มาดูงานที่ฟาร์มนะครับ แนะนำเหมือนกันหมดนะครับสิ่งไหนที่ดีๆแนะนำให้กันหมด นะครับผม ไม่มีหวง วิชาหวงอะไร สักอย่างนะครับมีอะไรแบ่งปันหมดผมนะ อันไหนที่ว่ามันดี ทำแล้วมันดีก็แชร์ประสบการณ์กันแนะนำกันนะครับ ช่วยกันผลักดันตลาดหนู ให้คนได้รู้จักนะครับ ให้คนได้รู้จักมากขึ้น การเลี้ยงเยอะขึ้นการกินเยอะขึ้นนะครับ พี่น้องภาคเหนือเรานะครับ พี่น้องภาคเหนือนี่ยังเลี้ยงน้อยกว่า ทางภาคอีสานนะครับการกินก็ยังน้อยอยู่นะครับผม จากที่ผมทำตลาดอะไรมานะครับ ส่วนมากเป็นภาคตะวันออกภาคกลาง ภาคอีสานนะครับที่สั่งซื้อกันเยอะนะครับผม ก็ดีครับมาช่วยกัน ผลักดันตลาดหนู ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะนะครับ วันข้างหน้าเราอาจจะเป็นแหล่งผลิต ชั้นเยี่ยมให้กับพี่น้องทางภาคอีสานหรือภาคอื่นๆก็ได้นะครับ ภาคเหนือเพราะว่าตอนนี้คนก็เริ่มสนใจเยอะขึ้นนะครับ คนมาดูงานที่ฟาร์มนะครับ แล้วก็สั่งจองพ่อแม่พันธุ์ก็เยอะนะครับ แล้วก็พี่น้องเครือข่ายทางอีสานทางภาคตะวันออก ภาคกลางก็สั่งซื้อพ่อแม่พันธุ์ไปไขว้สายก็เยอะนะครับ สายเชียงรายนะครับนะผม คนเขาชอบ ที่โครงสร้างนะครับ โครงสร้างมันใหญ่นะครับ ทางภาคเหนือเนาะ หนูเชียงรายนี่เขาจะใหญ่ที่โครงสร้างนะครับนะผม คนเลยนิยมเอาไปไขว้สายไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับผมนะครับ อย่างเช่นหนึ่งทับใต้นะครับ สายหนึ่งทับใต้ก็ รู้สึกว่าแม่เชียงรายพ่อประจวบหรือหัวหินนี่แหละที่ผมจำไม่ผิดนะครับ ที่เอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ หลายฟาร์มครับที่สั่งซื้อผมนะครับไซโลไซโลกว่าอะไรก็มีนะครับ สั่งจองไว้ก็มีนะครับผม ก็ยินดีให้บริการครับนะครับผม แบ่งปันกันนะครับ ราคาย่อมเยานะครับสำหรับฟาร์มผมนะครับ ถ้าพี่น้องในพื้นที่ไม่มีเงินมาหาผมครับเดี๋ยวผมแจกให้ฟรีนะครับ เอาไปเลี้ยงต่อยอดนะครับพ่อแม่พันธุ์เนาะ นะครับ ก็มีไว้ให้ดูหลายรูปแบบนะครับนี่หนูคอนโดเพิ่งปรับปรุงระบบน้ำเสร็จนะครับ ปกติวิ่งด้านบนนะครับ หนูมันกัดมันแทะนะครับ อันนี้ก็เลยวิ่งด้านล่างแนวขอบเหล็กนะครับ ให้หนูเขาเคาะเอา เท้าเขี่ยไม่ได้นะครับ แล้วก็เสริมถาดเพิ่มนะครับ เพราะว่าด้านบนนี่ผมใช้แค่4 มิลแต่มันบางไปหน่อย ก็เลยเสริม6 มิลเข้าไปนะครับ ก็มาดูงานที่ฟาร์มได้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมนะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับการเลี้ยงการตลาดการแปรรูป นะครับปรึกษากันได้ฟรีนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ